ว้าว เย้ ได้แล้ว เย้ได้แล้ว
สวัสดีครับพบกับพี่เจพี่หยงนะครับ
สวัสดีค่ะ
ก็วันนี้เรามาที่
วัดยวนสะพานขาว
วัดยวน นะ สะพานขาวนะครับก็มีจนถึงวันที่สิบเก้ามิถุนาถ้าใครยังไม่ได้มาก็รีบดูคลิปแล้วก็รีบไปได้เลยนะครับนะเดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่นดูว่ามีอะไรบ้างนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูก่อนเลยเนาะ
จ้า
ว่ามีขายของมีอะไรมีร้านอะไรบ้างแล้วอะไรน่าเล่นแล้วพี่เจจะเล่นอะไรได้แต่วันนี้พี่เจตั้งใจกำเงินไว้สองร้อยบาท
สองร้อยบาท
เนาะไปดูว่าสองร้อย
จะได้อะไรบ้างเย่
ได้อะไรบ้าง นะจะดีหรือจะแห้วนะ <laughs> อ่ะไปไปดูตอนนี้อยู่ในงานวัดยวนสะพานขาวนะครับเดี๋ยวไปดูงานข้างในกัน มีร้านขายของเล่นเก้าสิบเก้าบาทมีไข่ชีวิตโคกระบือนะครับมีร้านของเล่นนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา มีขายนกหงส์หยกด้วย น่ารักมากเลย อันนี้ขายน้องกระรอกนะครับตัวละห้าร้อย น้องกระต่ายตัวละร้อยห้าสิบนะครับน่ารักมากๆเลยแล้วก็ร้านอาหารตามสั่งข้าวขาหมูเนาะ มีขนมลานะครับ ร้านกะละแม ร้านหมูย่างเกาหลีสามสิบเก้าบาท หอยทอดยี่สิบบาทนะครับ ชิ้นละยี่สิบบาทน่ากินมากๆเลย มีรถไฟมหาสนุก นี่แล้วบ้านบอลเบนเทนด้วย มีแทมโบลินเด้งดึงให้เด็กๆเล่นด้วยสนุกใหญ่เลย โอ้มีสาวน้อยตกน้ำด้วย โอ้ยรอดรอด ร้านตักปลานะครับสามไม้ยี่สิบบาท โอ้โหปลาตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยตัวใหญ่จะตักไงเนี่ย ทางจะไปเล่นเกมงานวัดนี่ต้องเดินผ่านอาหารนะครับของกินเยอะมากๆเลยสองข้างทางก็ใครชอบอาหารอะไรก็เดี๋ยวแวะมาดูนะครับเยอะเลยแนะนำไม่ถูกเลย ร้านน้ำมะพร้าวปั่นนะครับอ่าปั่นระเบิดเลยมีเงาะป่าด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูโซนงานวัดกันดีกว่าครับไป ร้านตักไข่พาโชคนะครับร้านปลาโป่งนะครับหนึ่งดอกยี่สิบสามดอกห้าสิบ สวัสดีครับ อ๋อขอถ่ายรูปหน่อยมา มา เออหลายๆรูปไหม ร้านโยนบอลโดนฟองน้ำนะครับ ร้านปลาโป่งอีกร้านนะจ๊ะเหมือนกันนะครับหนึ่งดอกยี่สิบสามดอกห้าสิบร้านปลาเลขนะครับ โอ้มีร้านปลาไม่ปากเดี๋ยวต้องมาอุดหนุน อันนี้ร้านปืนยิงดาวหายนะครับ ร้านปลาแก้วนะครับเดี๋ยวต้องมาเล่น ร้านปลาโป่งลูกโตนะครับหนึ่งดอกยี่สิบสามดอกห้าสิบ ร้านยิงปืนนะครับแลกตุ๊กตาได้เจ็ดลูกยี่สิบนะครับเจ็ดลูกยี่สิบแล้วก็ร้านปลาลูกบอลใส่กระป๋องนะครับ มีกระป๋องหยุดสิบใบ ร้านปลาจานโปเกมอนขาดไม่ได้เลยร้านบิงโก เท่าที่เดินดูนะครับก็จะมีร้านปลาแก้วปลาไม่ปักแล้วก็ร้านปลาโป่งนะครับซึ่งร้านปลาแก้วกับร้านปลาไม่ปักเนี่ยเพราะพี่เจไม่ค่อยคุ้นหน้าเขาน่าจะให้เล่นเดี๋ยวไปลองเล่นดูนะครับแล้วก็ร้านปลาโป่งเดี๋ยวลองดูว่างบสองร้อยบาท
หมายเลขสาม
ได้อะไรบ้างนะไปดูกันครับ
ใบยี่สิบ
ไป
ถึงแล้ว
ลูกละยี่สิบบาทจะได้ตัวเล็กแต่ถ้าตัวใหญ่เนี่ยลูกละสี่สิบบาท
อ๋อ ก็ซื้อลูกละสี่สิบนะครับสามลูกร้อยหนึ่งเดี๋ยวลองดูว่าจะได้ตัวใหญ่ไหม
แบบนี้ได้ใช่ไหมพี่ ตัวนี้ได้นะคะ ว้าว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่โอเค
อันนี้ไกลแล้วไกลแล้ว
อ่าไกลไกลไกลขึ้น
สองตัวสองตัว
เอาไปอีกอันสุดท้าย อันนี้ตัวละลูกนะคะ ลูกละตัวตัวละลูกนะคะ โอเค อันนี้สามลูกนะคะสามตัว
สามตัว
กล้าเอาของเขาหมดเหรอ
เจ๋งเลย
โอ้
ได้สามตัวนะครับได้สามตัวร้อยเดียว เดี๋ยวไปร้านปลาไม่ปักต่อครับ ระยะสามเมตรนะไกลแล้วก็มีตุ๊กตาขวางด้านหน้าด้วย
ใช่ใช่ใช่
ใช้ท่าโยนโบลิ่งไม่ได้เดี๋ยวจะใช้ท่าดีดแทนเดี๋ยวลองดูครับ
ดูก่อนนะนี่จะมีตุ๊กตากันด้านหน้า
เอานะ
เออ
หนึ่งตัว
ถอยเลยโอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ถอยไกลเลย ได้แล้วถอยไกลเหมือนกัน
ได้แล้วถอยอีก
สามสิบปะ
สามสิบเซน
เออ รู้แล้ว รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ใส่แมสแม่ค้าจำไม่ได้ ตกลงถอยสี่สิบเซนไกลกว่าเดิม
เย้ ใจเย็นๆ
สามตัว อ้าวพี่หยงเลือกได้สามตัว เย้
อ่ะเดี๋ยวเรามารับปลาโป่งนะคะ พี่หยงอยากได้ม้ามันต้องปลาแตกสามสามลูกสามตัวนะคะ ก็จะได้ม้าหนึ่งตัวนะ
อ่ะ
เดี๋ยวให้พี่เจปลาให้นะคะ
โอเคไปปาโป่งเพื่อเอาม้ากัน <laughs> ไป เดี๋ยวพี่เจจะสอนเลือกลูกดอกนะครับ เอ่อถ้าปลาบังคับแตกเนี่ยเวลาเลือกลูกดอกนะปลาบังคับแตกนี่เอาแบบตูดหนาๆ ตูดหนาๆนะใช้ท่าปลาบังคับแตก แต่ถ้าเกิดว่า ตูดบางๆแบบนี้เหมือนสองดอกนี้ ใช้ท่าปลาด้านข้าง แต่ว่าทั้งสองท่าพี่เจจะเลือกเข็มยาวๆ นะเข็มยาวๆโอเคสีเขียวอ่อนปลาบังคับแตกเขียวเข้มปลาด้านข้างนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับ เขียวอ่อนก่อน
หนึ่ง
อันนี้บังคับแตก สองอันนี้ตูดบางปลาด้านข้าง
ต้องแรงๆหน่อยนะคะ
อันนี้เขียวนะ
อ่า เย้ได้แล้วค่ะ
สามตัวโอเค อ่ะยงไปเลือก
โอเค
เยี่ยม วันนี้สองร้อยบาทได้หมดนี่ครับ หมดนี่เลย เย้ ได้มาแล้วนะครับได้มาแล้วนะโอเคก็วันนี้คุ้มเลยสองร้อยบาทได้ตุ๊กตาทั้งหมดเจ็ดตัวเยอะมากก็ถือว่าคุ้มจริงๆนะครับร้านค้าก็เละเลยแต่ว่าสุดท้ายพี่เจเอาแค่สามตัวนะครับก็คือร้านปลาแก้วหนึ่งตัวร้านปลาไม่ปักหนึ่งตัวแล้วก็ร้านปลาโป่งหนึ่งตัวเอาสามตัวพอนะไม่งั้นเดี๋ยวร้านเขาเจ๊งนะครับสามตัวเขาก็ขาดทุนแล้วเนาะ เออนะครับก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้พี่เจพี่หยงด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปถล่มร้านไหนก็เดี๋ยวตามกันไปดูอีกทีนะครับนะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย <laughs> เพียบเลย
ตาเจพาเล่น